สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกพี่จิ๋มอยู่ที่ Summer House Vetlanda นะคะ วันนี้คือเป็นวันแรกสำหรับการที่จะล่ากวางมูสในหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ เราตามไปดูเลยค่ะว่าวันแรกของเขานะคะ ว่าเขาทำอะไรทานกันบ้างนะคะ เพื่อฉลอง พิธี เทศกาลล่ากวางมูสตามพี่จิ๋มมาเลยค่ะ Close. อันนี้เนื้อกวางมูสเมื่อปีที่แล้วนะคะ เขาได้แช่ฟรีซไว้ค่ะ แล้วก็วันนี้เขาก็เริ่มทำพิธี แล้วก็กินเนื้อย่างกวางมูสกันนะคะ Smell very good. Smell good. ถ้าอยู่ตรงนี้จะรู้เลยนะคะว่าหอมมากๆ
Potatisen har du ju hemma. Om att gå in så här du.
Oh no, oh no.
Jo då.
Yeah, what you eating too much?
Tomat?
<laughs> Yeah.
Ta kött är ju nog inte potatis. Ja. Det har du ju hemma. Ja, jo, man har ju det.
<laughs> สำหรับคลิปวันแรกของประเพณีเทศกาลล่ากวางมูสก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่จิ๋มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ